เคยเป็นไหมนายหน้าอสังหาทำงานกันแบบวัวตายควายล้ม ตะบี้ตะบันทำหาทรัพย์ทั้งวันทั้งคืน แต่ไม่เกิดรายได้ไม่เคยปิดการขายได้ เรารู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าทรัพย์ที่เรารับมาใครๆเขาก็ขายกันไงขายเกลื่อนไปหมดเลย ราคาก็ไม่ได้เจ้าของเขาให้มาเท่าไหร่เราก็ขายเท่านั้นแล้วมันจะขายได้ยังไง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่ก้อยมีแนวทางมาแก้ให้กับพวกเราไม่ต้องทำงานหนักแบบนั้นแต่ได้ผลลัพธ์ก็คือการหาทรัพย์แบบที่มีคุณภาพคือเราต้องทำการบ้านไปเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเจ้าของทรัพย์ให้เกิดการขายได้ต้องมีการวิเคราะห์ทรัพย์ก่อนว่าทรัพย์นั้นควรจะตั้งราคาเท่าไหร่และทรัพย์นั้นเหมาะกับใครหลังจากนั้นก็ทำสัญญาแต่งตั้งนายหน้าแล้วก็ทำการตลาดแบบมืออาชีพเพื่อที่จะให้เกิดการขายสร้างรายได้ได้จริงสร้างรายได้ที่ต่อเนื่องตอบโจทย์กับการเป็นนายหน้าแบบมืออาชีพ ทั้งหมดนี้นะคะมีในคอร์สของพี่ก้อย How to be Premium Agent เส้นทางสู่ Premium Agent การเป็นนายหน้าอสังหาแบบมืออาชีพคนไหนสนใจนะคะทักพี่ก้อยมาได้เลยที่ Inbox Page My Property Pro เส้นทางสู่ Premium Agent